ไขมันทรานส์คืออะไร มีในอาหารอะไรบ้าง อันตรายอย่างไร ไขมันทรานส์ที่มีส่วนประกอบหลักคือกรดไขมันอิ่มตัวที่มีโครงสร้างชนิดทรานส์พบได้เล็กน้อยจากไขมันในเนื้อสัตว์และนม แต่ส่วนใหญ่ไขมันทรานส์จะเป็นไขมันที่ได้จากการสังเคราะห์ระหว่างกระบวนการผลิตอาหารโดยการเติมไฮโดรเจนเข้าไปในน้ำมันพืชเพื่อทำให้น้ำมันพืชแข็งตัวมากขึ้นและทำให้ไขมันที่ได้ดังกล่าวช่วยยืดอายุของอาหารได้มากขึ้นและเพิ่มความคงตัวของรสชาติอาหารได้นอกจากนี้ยังมีราคาถูกกว่าไขมันทั่วไป วงการอุตสาหกรรมอาหารหรือผู้ประกอบการต่างๆจึงนิยมใช้อาหารหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์มาเป็นส่วนประกอบนั่นเองค่ะ สำหรับอาหารหรือส่วนประกอบอาหารที่มีไขมันทรานส์ได้แก่ เนยขาว มาการีน ครีมเทียม ครีมเทียมข้นหวาน อาหารที่มีไขมันทรานส์สูงในอาหารตระกูลขนมหวานฝรั่งอย่างคุกกี้ เค้ก โดนัท วิปครีม พาย ขนมกรุบกรอบต่างๆ อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ และเครื่องดื่มต่างๆ การทานอาหารที่มีส่วนผสมของไขมันทรานส์มากๆ หรือติดต่อกันนานๆ อาจส่งผลเพิ่มความเสี่ยงอันตรายต่อร่างกายได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรคอ้วน สอง โรคหัวใจและหลอดเลือดหัวใจ สาม โรคหลอดเลือดสมองตีบตัน สี่ ไขมันในเลือดสูง ห้า โรคเบาหวาน หก ความดันโลหิตสูง เจ็ด โรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ แปด จอประสาทตาเสื่อม และ เก้า นิ่วในถุงน้ำดี ซึ่งโรคเหล่านี้อันตรายและหากมีอาการรุนแรงจะส่งผลต่อชีวิตได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจ หากเราทานอาหารที่มีไขมันทรานส์ค่อนข้างมากและไม่ค่อยตรวจสุขภาพหาค่าไขมันในเลือดมาก่อนและไขมันที่น่ากลัวไม่ใช่ไขมันที่ถูกนำไปเก็บสะสมไว้ตามชั้นผิวหนังอย่างที่พุงที่ต้นแขนต้นขาค่ะแต่เป็นไขมันที่ไปสะสมอยู่ที่ตับรวมทั้งที่หลอดเลือดจนอาจทำให้เกิดการตีบตันแตกเป็นสาเหตุของโรคร้ายแรงได้ค่ะ เอินเวย์เน้นการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดจากต้นเหตุ คัดเลือกต้นตำรับยาล้างหลอดเลือดซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปีดูแลสุขภาพหลอดเลือดของคนไทยมากว่า สิบแปด ปี เน้นการลดระดับคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์เพิ่ม เอช ดี แอล ลด แอล ดี แอล สลายภาวะเลือดหนืด เลือดข้น เลือดคั่ง ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ลดการแข็งตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลอดเลือดตีบตันเป็นได้กับทุกคน ต่างกันที่ระดับความรุนแรงเท่านั้น มันใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า